ประทับพี่นางแล้วก็เลื้อยไปตามศาลาวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เหมือนเห็นในเล่นน้ำก็เห็นเป็นตัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง
องค์พญานาค
ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
คนอยู่ในบ้าน เป็นเป็นมาตั้งนานนานหรือยังครับพี่
ก็ตั้งแต่พี่ไปซื้อบ้านเก่าเข้ามานะคะ แล้วก็ มาทีเนี้ยก็มาปฏิบัติธรรมก็ตั้งแต่ฝันถึงปู่
หนึ่งห้าเก้า
ฝันเห็นปู่ที่ท่วมหลังคาบ้านน่ะ ปู่ก็ขึ้นมาตรงนี้ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ เสาตรงนั้นบางทีก็เหมือนฝันเหมือนกับนางไม้
อัน
เดินออกมานะคะเหมือน
อันอันนี้คือเป็นบ้านเก่าซื้อบ้านเก่ามาใช่ไหม
ไม้ที่ที่เราต่อขึ้นมานะคะ เป็นสมัยโบราณ
อ๋อ
ค่ะ ทีเนี้ยปู่ก็มาอาศัยก็เหมือนท่านมาอาศัยกับเราเนาะ มาปกปักรักษาเรา ไม่งั้นท่านก็ไม่ปรากฏให้เราเห็นหรอก มัน
อันนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
สองสามเจ็ด
บ้านเลขที่สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
ค่ะ
นะครับบ้านเลขที่สองสามเจ็ด
ที่รู้เสาเขียนจำจำได้
หมายเลขที่สองสามเจ็ดนะ
แล้วก็คุณพี่ถามอายุได้ไหมครับ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ค่ะ
สาม
ครับ
สวัสดีครับ
บ้านเลขที่สามสองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
อายุห้าสิบเจ็ดเนาะ
สามเจ็ด
ห้าสิบสาม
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 ห้าสิบสามยังสวยอยู่เลย
รุ่นเดียวกับผม
แล้ว
ปีเดียวกัน
ที่งวดที่ผ่านมาที่พี่บอกว่าถูกเลข ได้ยังไงพี่
ก็
เห็นเห็นตรงไหนครับ
นั่งพอนั่งสมาธิอยู่เสากลางค่ะ เสาตรงนี้หนึ่งสามแปด แล้วก็งวดก่อนก็เจ็ดเก้าค่ะ งวดที่แล้วแต่ปู่ค่ะ
ตรงตรงเสากลาง
ปู่ให้ห้าหกงวดที่แล้ว
งวดงวด
อ๋อ
ห้าห้าหกก็คือหกก็คือเก้าเนาะ
ห้าเก้า ใช่
อ๋อ
บางบางหันเห็นตัวใดก็อยู่อยู่เสา
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
ที่ที่ว่าเห็นเห็นตัวใดก็
ค่ะเมื่อเมื่อกี้บอก
อยู่เสาบางหันไหม ครับ
เห็นสี่ห้าหนึ่งป่ะเอ้ยสี่ห้า
สี่ห้าสี่อันนี้มันห้าหนึ่งเก้าแปดอันนี้สี่ตัวข้างล่างที่ที่เรียงกันนะคะ
อันนี้ห้าหนึ่ง
อืมจด
สี่สี่ห้า
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่ห้าหนึ่งเก้า
สี่ห้า
ห้าหนึ่งเก้าแปด
แปด
ห้าหนึ่งเก้าแปดทำไมทำไมปู่ให้สี่ตัวเนาะ
ที่ว่าเสากลางเห็น เมื่อกี้เห็นเห็นเสากลางตัวไหนนะครับ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่ห้าสี่
สี่ห้าสี่
ห้าศูนย์
แต่ห้าศูนย์ยังไม่ได้จุดธูป
ห้าหนึ่ง
กับห้าหนึ่ง
เทียนบอกเนาะ
สี่ห้าสี่ห้า
ค่ะ
สี่ห้าสี่ห้าหนึ่งเก้าแปด
ถ้าปู่จะให้เราปู่ก็ขึ้นมาอยู่อยู่อยู่บนเสาเลยนะคะ
เก้าแปด
ครับ
เนาะ
ค่ะ
สี่ห้าสี่ห้าหนึ่ง
ถ้า ถ้าปูจะเข้ามาต้องทำยังไงพี่ต้องทำขันห้าขันแปดหรือทำยังไงให้ปู่ประทับ
สี่ห้าสี่ห้าหนึ่ง เขียนไหม
ก็
ร่าง
ค่ะก็แต่งขันแต่งขันห้า
เขียนได้ไหม
บางทีก็เวลามีงานมีอะไรตามวัดอะไรเงี้ยก็ก็เชิญปู่มา บางทีอาจารย์ทำพิธีที่วัดอะไรก็ก็ไปก็จะเชิญปู่องค์นู้นองค์นี้มา มาถามปู่ไงเวลาท่านจะทำพิธีอะไรนะคะ พิธีเกี่ยวกับ รูปปั้นของปู่ที่สร้างอยู่ในวัดในอะไรนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็เอาพี่นางไปแล้วก็เชิญปู่มา ประทับร่าง
แต่วันนี้ก็ ถ้าเชิญมาประทับก็คงจะได้ไหมพี่หนาหรือว่าจะต้อง ลำบากไหม
ต้องทำพิธีไหม
ก็
จะ
ก็ไม่ก็ไม่ได้ทำพิธีอะไรมากหรอก ถ้าจะเชิญปู่มาก็ ก็ปู่ก็คงจะยินดีอยู่มั้ง
ครับจะได้ให้ญาติธรรมที่ชมอยู่ต่างประเทศก็ดีต่าง อ่าจังหวัดก็ดีได้ได้ชมด้วยกันเนาะบารมี
ค่ะ อ่ะ ถ้างั้นลูกก็จะขอเชิญปู่
ก็เชิญปู่มาให้พรลูกหลานนะครับที่ชมอยู่
อันนี้ใส่ขันให้ปู่ด้วยค่ะ ครู ค่ะ แล้วแต่ศรัทธาก็ว่าขันครูปู่ใช่ค่ะ
ใส่กันไหว้ปู่
สวยไหม สวยมาก
ที่นี้อยู่อยู่บ้านอะไรครับเนี่ยบ้าน
บ้านสวาด
บ้านสว่าง
ตำบลกุดเชียงหมี
ตำบลกุดเชียงหมี
เขียนเขียนตัวนี้ก่อน
อำเภอ
เลิงนกทา
เลิงนกทา
เลิงนกทาจังหวัด
จังหวัดยโสธ
จังหวัด จังหวัด
ร
ยโสธร
ยโสธรเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะ ปู่มาก่อน
ครับผมกำลังเตรียมเชิญนะครับ
เดี๋ยวพี่ไหว้พระก่อน
เชิญ
โอ้ยร้อนหน่อยนะ พัดลม